สวัสดีครับวันนี้มาสาธิตการเขียน รูปทรงกรวยนะครับให้เกิดปริมาตรเพื่อสาธิตให้นักศึกษาดูอันดับแรกครูจับดินสอแบบคว่ำมือนะครับ จับคว่ำมือแล้วก็ลากเส้นแกนกลางแล้วก็ความกว้างของทรงกระบอกนะครับ แล้วก็แนวตั้งนะครับ เสร็จแล้วก็ เขียนวงรีคร่าวๆนะครับเป็น รูปทรงกระบอกที่ต่ำกว่าระดับสายตานะครับ เสร็จแล้วก็แรงแรงเงาเบาๆเป็น layer แรกของเงานะครับ ลงโดยรวมก่อนครับ ลงโดยรวมให้ทั่วให้สม่ำเสมอครับแล้วก็ layer ที่สองก็ทับอีกครับ ทับเพื่อให้เกิดมีแสงเงาจะสังเกตว่าแสงจะเข้าขวามือเงาจะอยู่ซ้ายมือนะครับตอนนี้เป็นการถูน้ำหนักโดยจับควับมือของดินสอนะครับ อ่าแล้วก็ตอนนี้ก็เขียน outline นะครับ outline แล้วก็เส้นที่อยู่ เส้นขอบที่อยู่ วงรีที่อยู่ใกล้ตาเรานะครับจะมีความชัดเจนขึ้นมา พอมาหาแสงเส้นก็น้ำหนักเบา ต่อไปลง layer เงาที่สามนะครับเพื่อให้เกิดความกลมขึ้นมาเกลี่ยให้กลมกลืนระหว่างเงาเน้น กับเงาธรรมดาและแสงธรรมดาให้กลมกลืนแล้วก็มาหาแสงนะครับ มีการจับดินสอหลายขนาดนะครับมีแบบปลายแหลมแบบ ใจดินสอที่ไม่แหลมนะครับที่เกลี่ยน้ำหนักได้นะครับ ตอนนี้กำลังแต่งเส้นนะครับสานเส้นแต่งเพื่อให้เกิดความสวยงามขึ้นมา หลังจากได้ปริมาตรแล้วนะครับ แต่งเงาเน้นนะครับเว้นแสงสะท้อนไว้อยู่ซ้ายมือนะครับ แต่งเงาเน้นเกลี่ยกลมกลืนตอนนี้ก็แต่งแสง ธรรมดานะครับ แล้วก็เขียน background นะครับลงถูน้ำหนัก background เบาๆเส้น outline ฝั่งแสงอยู่ขวามืออย่ามีน้ำหนักเข้มเพราะว่าอยู่เส้น outline อยู่ฝั่งแสงนะครับเป็นการถูน้ำหนักเบาๆให้ ทรงกระบอกนี้เกิดมิติอยู่ระยะหน้านะครับต่อไปก็แรงเงาที่เป็นเงา ตกกระทบนะครับ แล้วก็ background ให้กลมกลืนกันนะครับ ลงคร่าวๆก่อนนะครับ ลงรวมๆก่อนก็ใช้อันนี้แต่งนะครับเส้นแต่งอีกทีหนึ่งนะครับ กำลังเก็บรายละเอียดเงาจะสังเกตว่า เงาตกกระทบจะอยู่ซ้ายมือ จะมีน้ำหนักที่เข้มกว่าวัตถุนะครับเพื่อผลักระยะให้วัตถุวางอยู่บนพื้นให้มีความสมจริงตามหลักความเป็นจริงนะครับ กำลังเก็บรายละเอียดที่เป็น background นะครับ เพื่อให้เกิดความ ละเอียดขึ้นมาครับเกิดความ soft ความนุ่มขึ้นมานะครับ เป็นวิธีการที่นักศึกษาจะได้เรียนรู้เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ในการเรียนขั้นต่อๆไปครับอันนี้เป็นพื้นฐานง่ายๆเขียนให้ได้ปริมาตรให้ได้ความกลมได้ได้ระยะ นะครับเป็นพื้นฐานที่จะไปเขียนสิ่งที่ยากๆกว่านี้ขึ้นมาอีกครับ ตอนนี้ครูกำลังสาธิตให้นักศึกษาจะได้ดูวิธีการเขียนที่ถูกต้องนะครับ จะได้ไปประยุกต์ใช้ในการเขียนหุ่นต่อต่อไปครับ กำลังเก็บรายละเอียดอีกทีเพื่อให้ความปราณีตชัดเจนขึ้นมาอีกนะครับ กำลังแต่งเส้นนะครับ เพื่อ ดูสวยงามนะครับ เป็นการเรียนวิชา การวาดเขียนพื้นฐานนะครับของนักศึกษาใหม่นะครับ ทุกห้องต้องมาเรียนวิชานี้นะครับ เพื่อจะได้เป็นพื้นฐานในการเรียนศิลปะขั้นสูงต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมชมในครั้งนี้ครับสวัสดีครับ